สวัสดีค่ะ วันนี้กินกับก้อยนะคะ วันนี้นี่เลย สุดยอดปลาร้าในดวงใจของก้อยค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวปลาร้านะคะ ทั้งหมดที่ในคลิปอะค่ะ ทั้งหมดที่แม่ก้อยกินที่ก้อยพากินเนี่ยปลาร้าที่กินนะส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ห้าหก ตัวนี้เลยค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นของตำมั่วนะคะ ตัวที่สองก็จะเป็นของแม่บุญล้ำค่ะ ตัวที่สามก็จะเป็นของศิริพรค่ะ ตัวที่สี่ก็จะเป็นปลาร้าพี่ไหมค่ะ ตัวที่ตัวนี้ก็จะเป็นอีสานพาสวบค่ะ และก็จะเป็นปลาร้าสุนารีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะพากันมาชิมเลยว่าปลาร้าแต่ละรุ่นแต่ละรสชาติเป็นยังไงกันบ้าง เพราะปกติแล้วก็จะกินกันอยู่ประมาณนี้ค่ะ สักห้าหกแบรนด์นี้แหละ ก็วันนี้จะพามาชิมไปทีละตัวเลยนะคะ เริ่มจากนี้เลยค่ะ ปลาร้าตำมั่วจ้า เปิดฝาไปแล้วล่ะ ตัวนี้ก็หอมค่ะ กลิ่นหอมมากๆนะจ๊ะ เทเข้าไปจ้า นี่เลย เทเข้าไปก่อน นี่ปลาร้าตำมั่วนะ แล้วแม่ก้อยก็จะบีบมะนาวเข้าไป อืม พักไปก่อน จ้ะ แล้วก็ปิดก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเหี่ย แล้วที่สองค่ะ เป็นปลาร้าต้มสุกแบรนด์แม่บุญล้ำค่ะ อ้อจะบอกว่าตำมั่วเนี่ย สี่สิบบาท ของแม่บุญล้ำ ยี่สิบบาทจ้ะ อืม นี่ก็หอม หอมแบบหอมแล้วดมแล้วดมอีกอ่ะ อันนี้หอมผู้ดีนะคะ แต่อันนี้จะหอมแบบ หอมนวลอ่ะ จริงพูดเลย หอมนัวนะจ๊ะ แม่บุญล้ำจะหอมนัวๆ น้ำก็จะสีจางกว่าตำมั่วนิดนึง จะออกสีน้ำตาลขุ่นๆหน่อยหนึ่งจะสีจางกว่านะคะ แล้วก็เหมือนเดิม มีปักหน้าลงไปเลย โอ้ย กินเองไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ต่อต่อไปเป็นปลาร้าศิริพรจ้า ตัวนี้ สามสิบห้าบาทจ้า ตัวสีก็จะเข้ม เข้มกว่าตัวนี้เลยเห็นไหม รินเข้าไป จะมีข้าวคั่วหลายแดดเด้อศิริพรเนี่ย แล้วก็บีบบักนาวจ้า ตัวต่อไปปลาร้าพี่ไม้ ขวดสีส้มๆ อืม อืม หอมมากเด้อ พูดเลย ปลาร้าพี่ไม้ยิ่งหอม จัดไปหลายๆโบกเลย นี่ นี่ค่ะ ปลาร้าพี่ไม้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมจ้ะ บีบมะนาวลงไป อืม ต่อไป อีสานพาสวบจ้า อืม กลิ่นเหรอ กลิ่นจะสู้ปลาร้าพี่ไม้ไม่ได้เนาะแม่ก้อยมีความรู้สึกว่าอีสานพาสวบเขาก็จะมีกลิ่นเอกลักษณ์เป็นของเขาเองสีเขาจะเข้มกว่าขึ้นเยอะ อืม แต่หอมหอมหอม แล้วก็บีบมะนาวลงไปจ้ะ โอ้ย คือน้ำลายตามแล้วเนี่ย อืมแล้วก็แบรนด์สุดท้ายของวันนี้คือแบรนด์แม่สุนารีจ้า ขอดมก่อนนะ โอ้ฝาก็ไม่หลุด แม่สุนารี กลิ่นออกจะหวานๆนะมีความรู้สึกว่างั้นนะ อืม นี่จ้ะเป็นเป็นอ่าปลาร้าต้มสุกทั้งหมดเลยนะคะที่แม่ก้อยใช้ทำอยู่ในคลิปเพราะว่าในคลิปคือเป็นปลาร้าที่นานามตำส้มตำเองทั้งหมดเลยจ้ะ มา คราวนี้เรามาลงมือปฏิบัติการกันนะจ๊ะคือปลาร้าทั้งหมดก็คือมีนี่เลยจ้ะตำมั่ว แม่บุญล้ำ สิริพรจ้ะปลาร้าพี่ไม้จ้ะอีสานพาสวบจ้ะแล้วก็ปลาร้าแม่สุนารีจ้ะหกสูตรจ้ะเป็นปลาร้าในดวงใจของแม่ก้อยที่แม่ก้อยใช้กินใช้ทำส้มตำในคลิปทั้งหมดเลยค่ะก็จะมาชิมทดลองให้เพื่อนๆดูกันเนาะมา อันแรกจ้ะตำมั่ว กลิ่นที่ได้น่ะมันหอมแต่มันหอมแบบผู้ดีผู้ดีค่ะหอมแบบ เหมือนกลิ่นมันไม่ค่อยอีสานเท่าไหร่อะสำหรับแบบผู้ดีในห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะแบบว่า <laughs> ผู้ดีเนาะโน่นนี่นั่นนิดนึงค่ะก็ แซ่บมากค่ะ อืม ใช้ได้ อืมน้ำลายแตก เผ็ดออกเค็ม หอมปลาร้า สำหรับคนที่ไม่ลาวมากอ่ะจะชอบ เข้าใจไหมคือ สูตรนี้มันเหมือนกับว่า ตัดกลิ่นออกตัดความ เอกลักษณ์ของปลาร้าออกไปแล้วอะโอเค สำหรับคนที่เริ่มกินปลาร้าใหม่ๆแล้วก็แบบกลัวกลิ่นปลาร้านะแนะนำเลยสูตรนี้ใช้ได้ค่ะอือหือ มาสูตรที่สองค่ะปลาร้าแม่บุญล้ำ เดี๋ยวจิ้มให้ นี่จ้ะ ปลาร้าแม่บุญล้ำออกเค็มกว่า เค็มกว่าตำมั่ว จะจางหน่อยแต่กลิ่นยัง กลิ่นของแม่บุญล้ำยังอนุรักษ์ความเป็น ความเป็นอีสานเยอะอยู่แต่ว่า ยังนัวไม่ไม่สุดเวลาที่จะทำจริงๆก็คือต้องไอ้นี่นะคะ ต้องใส่ต้องปรุงรสเพิ่มหน่อย นะ ต้องปรุงรสเพิ่มหน่อย อืม แล้วก็ แบรนด์ต่อไปของ สิริพร สิริพรขวดละสามสิบห้าบาทจะเอาอันนี้เทแล้วเนาะโอเค ขอกลืนหมดก่อนเดี๋ยวจะรสชาติมันจะตีกัน สิริพรเหรอมีความรู้สึกว่า ชิมเข้าไปแล้วเหมือนตำป่าเหมือนตำมั่ว เหมือนปลาร้าที่เขาเอาไปใส่ตำตำป่าเลยอะ อืมอันนี้ ไม่ต้องปรุงเพิ่มใส่ มะนาวใส่พริกหน่อยก็ โอเคอันนี้นัว จะเค็มน้อยกว่า อันนี้หน่อยสามสิบห้าบาท อัพเลเวลขึ้นมานิดนึง ขอพักเบรก ล้างปากหน่อยค่ะเพราะเดี๋ยวรสชาติมันจะตีกันเนาะ อืมเดี๋ยวรสชาติมันจะตีกันแป๊บหนึ่งนะ อืมเพื่อนๆจะไม่เห็นถ้วยเหรอคะ อืมอ่ะ อ่ะนี่ก็ชิมให้แล้วไงอันนี้ชิมอันนี้ชิม <laughs> ผ่านไปสามรสชาตินะคะปลาร้าในดวงใจของแม่ก้อยนะคะเพื่อนๆนี่เลยสามอันนี้ชิมไปแล้วก็สำหรับคนที่ หัดใหม่ๆกลัวกลิ่นปลาร้าเนาะก็กินของตำมั่วไปส่วนตัวนี้ของแม่บุญล้ำ เค็ม เหมาะสำหรับเอาไปทำยำหรือว่าเอาไปทำแบบว่า กับข้าวต้องปรุงอ่ะอันนี้ได้ใช้ได้สมราคาค่ะยี่สิบบาทถามว่าโอเค เหมาะสมแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะแล้วก็ตัวนี้ปลาร้าสิริพรนัว เหมาะสำหรับสำหรับแม่ก้อยนั้นรสชาติกินแล้วมันได้รสชาติเหมือนตำป่าตำมั่วแล้วก็เค็มน้อยกว่าตัวนี้หน่อยเอออันเนี้ยโอเค ยกนิ้วให้เลยค่ะ นี่เลยขอล้างปากก่อนนะเพราะว่าถ้าไม่ได้ล้างปากแล้วเดี๋ยวชิมรสชาติต่อไปไม่ได้ โอเค เอ้าวันนี้ขออภัยค่ะเตรียมน้ำแข็งไม่ทัน โอเค เอาผักหล่น ค่ะตัวต่อไปจะเป็นปลาร้าพี่ไม้นะคะปลาร้าพี่ไม้ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่ตะกล้องไม่เห็นมีราคาตามมาตัวนี้สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น่าจะเป็นตัวละสี่สิบบาท นะคะที่แม่ก้อยดมเมื่อกี้ ปลาร้าพี่ไม้ก็คือยังคงกลิ่นใกล้ใกล้เคียงกับปลาร้าสิริพรเนาะบีบมะนาวไปแล้ว อืมใช้ได้ โอเค ขอชิมก่อนนะคะว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงเนาะ เพราะส่วนมากเวลานาๆเขาทำมาเขาก็อยากหยิบยี่ห้อไหนมาเขาก็หยิบ <laughs> ประเด็นนะเราก็เลยจะไม่รู้กับเขาว่าเขากินอะไรบ้างแต่เนี่ยเป็นปลาร้าที่ใช้อยู่จริงๆทั้งหมดเลยนะคะ ปลาร้าพี่ไม้เหรอ ปลาร้าพี่ไม้ตอนนี้นะนึกถึงรสชาติปลาร้าตอนเด็กๆที่กินกับมะขาม มะขามอ่อนใต้ต้นมะขามอะไรอย่างเงี้ยเออให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลยอะตอนเด็กน้อยอย่างเงี้ยน่ะแล้วก็ เขาจะทำแบบว่าน้ำน้ำจิ้มมะขามข้าวคั่วอย่างเงี้ยปลาร้าใส่นะเออใช่เลย อืมหอมพี่ไม้ก็ ไม่เค็ม นัวแล้วแต่ว่า สำหรับคนที่ติดหวานของแม่ก้อยนะ ต้องเติม ต้องเติมน้ำตาลของน้ำตาลโตนดเนาะไปนิดนึง อันนี้ก็ ใช้ได้อร่อย อืม ขอล้างปากอีกหนึ่งรอบ ต้องล้างน้ำปากก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวปลาร้าแต่ละชนิดน่ะ เดี๋ยวแม่ก้อยจะ แยกไม่ออก นี่เลยอีสานผ้าสวบจักบาทปะสามสิบห้าบาทปะสี่สิบ ประมาณสามสิบห้าสี่สิบอะค่ะ เท่าไหร่ก็ไม่รู้อืมสามสิบห้าค่ะ อันนี้กลิ่นคล้ายๆ กลิ่นคล้ายๆกับตัวนี้อยู่อืมอ๋อเทไปแล้วนี่ แต่ถามว่ากลิ่นมันรันจวนอะเออจะบอกว่าสองสองขวดนี้นะกลิ่นรันจวนใจเหมือนกันเลยฝาแดงเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าโรงงานเขาโรงงาน ใกล้เคียงกันหรือเปล่าแต่ว่าเออกลิ่นรันจวนเหมือนกันแต่รสชาติยังไม่รู้นะเพราะว่าตอนนี้รสชาติตอนนี้สิริพร ติดใจอยู่ อะไรนะ อีสานพาสวบโอเค นัวแล้วก็ไม่เค็ม เพิ่มความนัวหน่อยได้ สำหรับคนที่ไม่ชอบหวานชอบตัวนี้แต่ว่าแม่ก้อยแหละตอนเนี้ย แม่ก้อยเป็นคนเมืองเลยชอบกินติดหวานนิดนึง มาค่ะล้างปากนิดนึง มาปลาร้าของสุนารีค่ะ ดมไปแล้วน้องที่บอกหอมจริงปลาร้าของ พี่สุนารีหอมจริงค่ะ เดี๋ยวกินกับมะละกอก่อนนะ หอม ให้รสชาติของปลาร้า ให้รสชาติของปลาร้าดีมาก แล้วก็ นี่แหละ สำหรับแม่ก้อยนะน้ำน้ำอ่ะเขาเป็นคนทำกับข้าวให้ทุกอย่างเลยแต่ในในความรู้สึกของแม่ก้อยนะถ้าให้เกิดว่าตอนนี้ที่มาคู่กันเลยอันดับหนึ่งในดวงใจนะคือ สิริพรกับพี่ไม้เนี่ย อันเนี้ยแม่ก้อยเป็นคนติดหวานแม่ก้อยชอบเพราะว่า มีความรู้สึกว่ามันมีติ่งแบบนิดนึงหวานๆอย่างเงี้ยโอเคแล้วก็ถ้าเป็นปลาร้าของอีสานพาสวบนะคะกับปลาร้าตัวเนี้ย ไม่เอาไม่เอาตัวนี้ ไม่เอา ถ้าชอบแบบถ้าตัวนี้คือตัวนี้ถ้าแบบไปตำซัวตำมั่วตำป่าเนี่ยตัวนี้น่าจะอร่อยอันนี้เป็นความคิดเห็นของแม่ก้อยเนาะความรู้สึกที่แม่ก้อยชิมไปทั้งหมด ส่วนปลาร้าสุนารีแล้วก็ ปลาร้าตำมั่วเนี่ย ตำมั่วเนี่ยเหมาะสำหรับคนอย่างที่พี่แม่ก้อยบอกคือไม่ชอบกลิ่นปลาร้าชอบความแบบอยากกินปลาร้าแต่ว่ายังทำใจกับกลิ่นปลาร้าแรงๆฉุนๆไม่ได้แนะนำตำมั่วเลยค่ะแล้วก็ตัวนี้อ่าตัวนี้ก็คือออกจะเค็มหน่อย อาจจะเอาไปใช้ทำแบบน้ำจิ้มมะขงมะขามปลาร้าอะไรเงี้ยได้ อันเนี้ยอันนี้คือเค็มออกเค็มนิดนึงอันนี้ขอขอตำหนินิดนึงแต่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะถ้าทานน้ำจิ้มเพิ่มน้ำจิ้ม มะขามน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยส่วนน้ำจิ้มชนสุนารีเนี่ยกลิ่นผ่านชอบกลิ่นมันรันจวนใจแบบอืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเค โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะทั้งหมดนี้ ก็เป็นปลาร้าที่แม่ก้อยใช้กินและใช้อยู่ในคลิปของแม่ก้อยนะคะเป็นปลาร้าในดวงใจแต่ว่าใช้ทั้งหมดเลยนะ แต่ก็ มันก็จะมีแบบว่าบางอันมีปลาร้านางฟ้ามีปลาร้า อะไรมากมายไก่กองหลายแหล่คือในในแบรนด์ปลาร้าเนี่ยมีเยอะมากแต่ที่กินกินอยู่เยอะๆเดี๋ยวก็จะมีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคะ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล เป็นความคิดเห็นของแม่ก้อยเองว่าปลาร้าแต่ละชนิดเนี่ยเป็นยังไงและแม่ก้อยชอบตัวไหนเนาะก็นั่นแหละค่ะก็ถ้าเพื่อนๆกินตัวไหนอยู่ชอบรสชาติไหนแล้วก็ อะไรยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้ว่ากินตัวไหนแล้วอร่อยหรือว่ามีปลาร้าตัวไหนแนะนำก็คอมเมนต์บอกแม่ก้อยได้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นความสามารถ ไม่ใช่สิ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแม่ก้อยทั้งหมดเลยค่ะก็ สำหรับคนที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปก็ขอบพระคุณมากค่ะถ้ายังไงแล้วก็ฝากติดตามแม่ก้อยด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แม่ก้อยด้วยนะคะวันนี้ไม่ได้พามากินเต็มที่แต่ว่าพามาชิมปลาร้าค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ